นี่เลย โอ้โหเละเทะ เดินมาก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรมากมายนะก็ปล่อยปละละเลย มีใครยังปลูกอยู่ไหมครับสำหรับเงินไหลมาหรือว่าเบื่อกันแล้ว ส่วนอันนี้เราจะฝังได้เลยนะครับเพราะว่า เขามียอดสูงอยู่แล้ว สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ชาวไทยทุกๆท่านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ชาวต่างประเทศทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็สวัสดีวัยรุ่น ห้าจี ที่รักการปลูกต้นไม้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนะหลังจากที่แบบว่าปล่อยปละละเลยมานานนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอกลับกล้องก่อนไปยาวไปยาวไป นี่เลย โอ้โหเละเทะ เดินมาก็ไม่ค่อยได้สังเกตอะไรมากมายนะก็ปล่อยปละละเลย นะนั่นก็คือเงินไหลมาด่างเหลืองนั่นเองนะครับที่ผมไป ซื้อมาจากงานบ้านและสวนแฟร์นะที่ไบเทคบางนาเนาะตั้งแต่ มีนาหรือเปล่าน่าจะมีนา กระถางก็ยังเท่านี้อยู่เลยเพื่อนๆดูสิ เนาะยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางตั้งแต่ได้มาด้วยตอนซื้อมารู้สึกจะสามใบนะสามใบสี่ใบนี่แหละเพื่อนๆมันก็หลายเดือนแล้วเนาะเขาก็โตเร็วนะจนเขาเลื้อย คือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะผม เห็นเขาโดน หอยทากกินยอดไปแล้วก็ แล้วก็ปล่อยยาวไปเลยไม่รู้ตรงไหนนี่นั่นน่ะ น่าจะเป็นตรงนี้มั้งหรือไม่ก็ตรงนี้แหละ นะแล้วก็ปล่อยยาวไปเลยทีนี้ก็วันนี้มันว่างๆแล้วล่ะนะก็เดี๋ยวจะมาทำการ นะครับตัดชำขยายพันธุ์กันไม่รู้ว่า มีเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ ยังปลูกไหลเหลืองแล้วก็ยังซื้อเข้ากันอยู่ไหมเพราะว่าราคาค่าตัวเขาณปัจจุบันก็ถูกลงเยอะแล้วเนาะเป็น ต้นไม้ฟอกอากาศหรือว่าเป็นไม้ด่างอีกตัวหนึ่งที่เขา ค่อนข้างสวยงามกันเลยทีเดียว นอกจากไหลเหลืองแล้วมันก็จะมีไหลขาวด้วยนะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้ดูไหลขาว <laughs> ไหลขาวผม ปกติมันจะแบบโอ้โหใบแบบไหม้ช้ำอะไรไปเยอะแล้วใช่ไหม แล้วก็มันจะมีกิ่งหม่อนซึ่งผมตัดไปแล้วล่ะ คือเขาอยู่ในร่มอ่ะถ้าขาวเยอะอย่างเงี้ยเขาอยู่ในร่มเฮ้ยเขาโอเคนะแต่พอผม ตัดตัดกิ่งหม่อนไปโล่งเลยตรงนี้เขาโดนแดดเขาก็เริ่มไหม้อีกแล้วแต่ตอนนั้นนะยังไม่ยังไม่ขนาดนี้เลยนะแล้วก็สุดปลายก็ยังไม่ได้ตัดเลยดูดิ อันนี้เป็นร่างสามแล้วครับ มีสองหูละ แล้วก็พอปลายมันห้อยตอนแรกมันเกาะกิ่งหม่อนใช่ไหมมันก็ผมก็ปล่อยเลยเขาก็ย่อขนาดลงมาก็เหลือเท่าๆนี้ สวยนะไหลขาวอะราคาก็ โอเคแล้วนะเดี๋ยวนี้ถ้าใครยังหาปลูกไม้ด่างแบบ เออสวยๆนิดนึงก็เงินไหลมาเนาะไม้มงคลด้วยปลูกแล้วเงินไหลมาเทมา เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงเนาะ อ่าในขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็คือผมจะใช้นะมะพร้าวสับแช่น้ำสองส่วนแล้วก็เพอร์ไลท์หนึ่งส่วนเหมือนเดิมนะครับ ก็จะแยกรอบนี้มันก็จะมีแบบทั้งหลายไซส์กระถาง จากการประเมินแล้วนะครับแล้วก็จะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ออลอินวัน นะครับแล้วก็น้ำยากันเชื้อราแอนติลาเนาะที่เพื่อนๆถามมาเดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวแล้วแล้วก็อันนี้เดี๋ยวขึ้นหลักให้เขาด้วยนะครับอันนี้หลักผมจะใช้เป็น อ่า อันนี้ต้องบอกว่าทำเอง ทำแบบทำทำไปอย่างนั้นแหละ ใช้ท่อดูแล้วมันจะค่อนข้างโอเคกว่า แล้วก็ใช้มะพร้าวสับยัดเข้าไปแล้วก็อย่างเนี้ย นะแล้วก็แต่ว่าทำไม่สุดหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำแบบต่อหลักได้ ก็จะทำไว้ประมาณนี้ก่อน นี่ โอเคจะขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดก่อนนะครับผม ขั้นตอนมันก็ไม่มีอะไรเยอะมากมายก็แค่เดี๋ยวคลุกอันเนี้ยเข้ากันนะครับส่วนกระถางใหญ่เนี่ยผมก็จะมี ใบก้ามปูนะครับเอาไว้รองพื้นนิดนึงของเก่าที่ผสมทิ้งไว้ก็ยังมีเหลืออยู่เนาะ มาเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ อ่ะก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเราผสม วัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยนะครับ ระวังเศษฝุ่นของเพอร์ไลท์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้วัสดุแพงก็ ใครที่อยากประหยัดต้นทุนก็จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ นะถ้าเราดูแลความชื้นค่อนข้างที่ดีแล้วก็มาเหมาะสมนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยต้องบอกว่า ฝนตกทุกวันจะหนึ่งเดือนเต็มแล้วเพื่อนๆ ยังมีใครที่ขยายพันธุ์เก็บไว้แล้วก็ ปลูกเรื่อยๆไหมครับสำหรับ ในส่วนของเงินไหลมาด่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นด่างเหลืองด่างขาว หรือ พวกทีคิง หลายๆตัวของตระกูลเงินไหลมายังมีใครตามเก็บไหม ช่วงนี้ก็จะฮิตอะไรฮิตแพนด้าใช่ไหม ฮะ มาต่อกันเลยครับก็รื้อออกมาแล้ว นี่ได้อยู่ประมาณนี้ น่าจะได้นับแล้วเมื่อกี้เก้า เก้ากระถาง นะครับเดี๋ยวเราจะตัดเลยเพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับเพื่อนๆวิธีการตัดก็คือเราจะตัด ตรงนี้เนาะ เห็นไหม ตรงกึ่งกลางตรงนี้เนาะ ตัดปั๊บ เลยผมตัดแล้วก็ผมจะมีแช่ น้ำยาเร่งราก อันนี้ คือผมผสมไว้แล้ว ก็จะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับก็คือแช่แอนติลาอันนี้เป็นน้ำยากันลานะครับ ก็เราจะโฟกัสนะ แล้วก็ all in one คู่ใจผมที่ใช้ตลอดมาถ้าใครตามคลิปก็จะเห็นอยู่เนาะ เราก็จะตัดเป็น ข้อๆเหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็จะตัดตรงกึ่งกลางแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตัดเผื่อเขาช้ำอันนี้มีไม่มีใบก็ไม่เป็นไร ก็ตัดไป เฮ้ยอันนี้ก็ไม่มีใบไม่เป็นไร ผมจะตัดข้อละใบข้อละใบเลยครับ โอ้น่าจะได้เพิ่มมาเยอะพอสมควร อ่ะแล้วผมก็จะเหลือ <laughs> เหลือแบบขี้เหร่ขี้เหร่ไว้ สามใบ นะครับสามใบ อันนี้เอาไว้เปลี่ยนกระถางใหญ่ตรงนี้ แล้วก็เอาข้อทั้งหมดของเรานี่แหละแช่น้ำยาเร่งรากไว้ อันไหนที่เป็นแบบว่าราก ยาวๆแบบนี้ก็ ตัดทิ้งไปเลยเพื่อนไม่ต้องไปซีเรียสเดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ น่าจะเยอะกว่าที่คิดไว้เพราะว่าสงสัยมันมีข้อแบบสั้นๆที่ผมไม่ได้นับใบมันเมื่อกี้ไงมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะเนี่ย ก็ ไม่เป็นไร มันก็คือหนึ่งต้นนั่นเอง คิเล่คิเล่ปล่อย โดนแดดโดนฝนไม่ได้ดูแลเขา ว่างๆครับไหนๆเรามีเขาแล้วเราก็ปลูกทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ่า นะครับ แช่เนี้ยไว้สักสิบห้านาทีครับแล้วก็ปล่อยให้มันหมาดนิดนึงแล้วก็ทำการชำกัน นะครับระหว่างที่รอนะครับผมก็ จะใช้กระถางเล็กประมาณสี่นิ้วนะเพื่อนๆแต่ผมให้ดูทางนี้แล้วกัน ปั๊บนี่ สี่นิ้ว ซึ่งผมผสมไปแล้วเพื่อ เวลามันจะได้ไม่นานเกินไปผมก็จะเอาวัสดุนะฮะที่เป็นมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์เนี่ยใส่เข้าไว้ในกระถางสี่นิ้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยอันนี้จะค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะครับ <laughs> นะค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะครับแล้วก็ คลุกๆเข้าไปอีกทีนึง ไม่ต้องซีเรียสแต่ว่าปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยมันเป็นละลายช้ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับเพื่อนๆนะเราก็ คลุกไว้ นี่ประมาณนี้ มาระหว่างรอ ระหว่างรอ เดี๋ยวเรามาทำการ ใส่เจ้าต้นใหญ่กันเลย เราก็ใส่วัสดุปลูกไปเลยครับ ผมจะใส่ไปบางๆก่อน นะครับหนาประมาณสักนิ้วหนึ่งจากในกระถางนะเพื่อนๆอ่ะแล้วผมจะมีใบก้ามปู นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้เอาคำนี้พอนะใบก้ามปู เอามาโรยนิดนึง บางๆ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะเพื่อนๆ ปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วนะผมก็จะโรยไป อันนี้มันจะสร้างจุลินทรีย์แล้วก็จะเป็นปุ๋ยด้วยใช่ไหมแล้วก็เมื่อผสมกับใบก้ามปูแล้วเนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นพวกเชื้อราขาวแล้วก็กลายเป็นไตรโคโดมาในอนาคต อ่าแล้วเราก็ใส่ไปอีกชั้นหนึ่งผมจะทำเป็นชั้นแบบนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของชั้นนี้ ก็จะใช้ออสโมโคส นะครับประมาณสักครึ่งกำมือครับเพื่อน โรยไปเลยใช้ไม่หมดหรอกแค่นี้พอแล้วก็คลุกเคล้า เพื่อไม่ให้เขากองมากนะครับ แล้วเราก็ โรยทับไปอีกน้อยนึง ตายห่าละลืมอีกละ ตลอดเลย <laughs> ใครหัวเราะก็จะหัวเราะได้ ไอ้เสาที่ผมเคยบอก ผมลืมมันอีกแล้วผมจะมีฐานตรงนี้ด้วย ในเมื่อต้นต้นนี้เราจะปลูกไว้เองใช่ไหมเราก็ คุยก่อน โถ่เอ้ย เดชเจ้า ลืมตลอดเลย อ่ะประมาณนี้แหละ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ โอ้ไม่ดู นี่จะเป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ได้สวยงามอะไรมากหรอกครับเอาแค่พอใช้งานได้ก็พอแล้วเหตุผลที่ผมใส่ปุ๋ยไปก็เพราะว่า ต้นแม่เขาเขามีรากแล้วนะเพื่อนๆ ก็ จะใส่ปุ๋ยไปเลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ จัดไว้ประมาณนี้ มาเดี๋ยวมาแกะกันรากเขาค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว วางไว้บนกระถางบอนนะเพื่อนๆ นี่ นี่รากเขา ผมว่าไหลไหลในตระกูลพวกเงินไหลมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า ไอ้นี่อยู่แล้ว อึดถึกทนอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็เอาวัสดุเราเนี่ยใส่ไปเลยเอาแค่ บางๆก่อน ประมาณตรงนี้ก่อน เกลี่ยก่อน ข้างหลังก็เอาพวก มะพร้าวสับใหญ่ๆวางกันไว้ก่อน เกลี่ยๆประมาณนี้ก่อนแล้วก็ ปุ๋ยออสโมโคสสักนิดนึงประมาณนี้ โรยด้านบนอีกทีหนึ่งครับเพื่อให้สารอาหารมัน อันนี้ค่อยๆละลายลงไปด้านล่าง แล้วเราก็กลบ แบบนี้ มีใครยังปลูกอยู่ไหมครับสำหรับเงินไหลมาหรือว่าเบื่อกันแล้ว หลังจากที่อาจจะคิดว่าโดนกระแส ไม้ด่างปั่นราคากัน มโหฬารมโหระทึก อ่ะผมก็จะกดทางข้างนิดนึง เพื่อให้เขาอยู่ ปกติเนาะ แค่นี้พอแล้วก็ รดน้ำปกติได้เลยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วอาจจะไม่สวยงามมากยังไงก็เดี๋ยว รอดูเขาโตแล้วก็ต้นใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ มุมเขาพอดีเลยเดี๋ยวเขาโตเขาก็จะได้แบบ เกาะเสาพอดีอะ เนาะเนี่ย โอเคแหลม ก็มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เรา รอให้แห้งแล้วเนาะ มาดูอันนี้กันก่อนละกัน อันนี้ นะครับอันนี้คือในส่วนที่เป็นข้อเนาะ ที่เราออกมาอะไรที่มันเป็นรากดำๆก็ เพื่อนๆก็เอาออกได้เลยนะครับแล้วก็ วาง วางเฉียงๆวางเฉียงๆแบบนี้ นะเนี่ยประมาณนี้อ่าเนี่ยวางเฉียงแบบนี้ เราก็ใส่ไปปกติเลยครับ ก็ใส่ไปประมาณแค่นี้พอนะครับเพื่อนๆเราก็วางแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งอันง่ายๆเนาะ ในกรณีส่วนที่ เป็นใบก็เหมือนกันนะครับนี่ เราก็พยายามเอารากเขาเนี่ยก็คือวางด้านล่างเนาะเราก็เฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศา อ่า เฉียงขึ้นสี่สิบห้าองศา เราก็จะเห็นก้านเขาโผล่มานิดนึงแล้วเราก็กดขอบ ให้แน่นๆนิดนึงครับไม่ให้เขาขยับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก้านเขาก็จะโผล่ตรงนี้นะฮะเนี่ย เห็นไหม อันเล็กเราจะ คือเราจะใช้กระถางแค่กระถางเล็กๆแบบนี้แหละครับก็คือจะเขาเรียกว่าร่อรากให้เขาออกมาเพราะฉะนั้นวัสดุเราที่ใช้ก็คือจะเป็นในส่วนของมะพร้าวสับกับ อ่า เพอร์ไลท์ใครไม่มีเพอร์ไลท์ก็อย่างที่บอกแหละนะเพื่อนๆก็คือ ใช้ แค่มะพร้าวสับอย่างเดียวก็พอแล้ว พยายามให้ข้อเขาจมนะครับเพราะว่าใบใหม่เขาแตกมาเขาก็จะแตกตรงข้อนะเพื่อนๆพยายามให้ข้อเขาจมไว้ ใบเนี่ยมันจะไปทางไหนก็ปล่อยเขาครับไม่ต้องไปซีเรียส ก็สังเกตถ้า ใบเขาจะมีลายดีๆเขาก้านเขาก็จะมีเส้นนะเพื่อนๆแต่อันนี้มันจะไม่ค่อยมีเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูก้าน อย่างอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเคเลยเพราะตาเขาเป็นสีสี เส้นมีนิดหน่อย ตรงนี้ วิธีสังเกตก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราตัดข้อถ้าเราจะเน้นข้อไหนสวยๆก็ให้ดูเส้นสีลายด่างเขาเนี่ยนะครับ ถ้าเส้นสีเขาลายด่างเยอะนะครับเขาก็จะด่างเยอะด่างสวยนะครับด่างโหดๆที่เราเรียกกันนั่นเอง นะก็จะประมาณนี้ ทำให้ดูสองอันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำ อันใหญ่ละกัน ผมก็จะตั้งอันนี้ผมจะตั้งแบบนี้ แล้วเราจัดรากดีๆหน่อยแล้วก็จับยอดเขาให้มันลอยๆนิดนึง กล้องน่าจะโฟกัสนะ รากไหนที่มันช้ำหรือว่ามีการหักอะไรเราก็เด็ดออกได้เลยนะฮะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เราจะฝังได้เลยนะครับเพราะว่า เขามียอดสูงอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสถ้าเป็นลักษณะที่เป็นยอดเนี่ยเขาก็จะต่อยอดขึ้นมาทันที อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ นี่ผมจะใช้กระถางใหญ่นิดนึงจะใช้เป็นกระถางหกนิ้ว อันนี้เป็นยอด หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรดน้ำเขานะฮะก็ใช้ไอ้น้ำยาที่เรา แช่ไว้นี่แหละตั้งแต่ตอนแรกนี่แหละเพื่อนๆผสมไปหน่อย แล้วก็ รองนิดนึง ลดไปพอชุ่มๆนะครับ หลังจากนี้ต้องบอกว่า ใครนะครับที่ทำเสร็จแล้วก็เอาไว้นะครับในที่ร่มลำไรก็ได้นะครับแล้วก็หรือจะเอาไว้ ในตู้อบก็ได้นะครับตู้อบมันก็จะรักษาใบเนาะ สำหรับ ในกระถางที่ ชำใหม่ๆนะครับ เราก็รดชุ่มๆแล้วเราก็ปล่อยเขาไว้สักพักสักแป๊บหนึ่ง อันนี้มาอีกแก้วหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง ผมก็จะใส่ กันลาไปอีกนิดนึง บวก น้ำยาเร่งรากอีกหน่อย คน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  ลดไปนิดนึง ถ้าส่วนใครถามว่า อ่า ไอ้ที่รอยตัดเนี่ยต้อง ทาปูนแดงไหมทาก็ดีนะครับแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวผมจะลองไม่ทาดู นะครับผมว่ามันต้องมีช้ำๆบ้างแหละ นะแต่โดยส่วนตัวคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ นะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับแล้วก็ เดี๋ยว อุ้ย ก็จะแช่ไว้อย่างนี้แหละเพื่อนๆแช่ไว้สักสิบนาทีเนาะปล่อยอย่างนี้ไปก่อน เพื่อให้เขาหมาดๆแล้วก็ซับน้ำนะครับกระถางเล็กเนี่ยผมไม่ได้เอาอะไรรองก้นนะก็คือใช้วัสดุสองอย่างนี้ แค่นั้นพอนะครับเพื่อนๆนี่เป็นอย่างนี้เนาะในส่วนของอันใหญ่เนี่ยจะบอกว่ากระถางใหญ่เนี่ยคือผมรองพื้นด้วยโฟมนะครับแล้วก็ชั้นล่างถ้าใครก็มาก็ผมจะ ใช้ดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปูหมักโรยไว้ชั้นหนึ่งแล้วก็ เอาวัสดุปลูกมาทับอีกชั้นหนึ่งประมาณหนาสักนิ้วหนึ่งแล้วก็ใช้ออสโมโคสนะครับแล้วก็โปะอีกทีหนึ่งตามคลิปที่ผ่านมาเนาะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ปักชำในส่วนของ เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับหรือว่า Syngonium นั่นเองเนาะแล้วก็ ใครยังซื้อ มาปลูกกันบ้างก็ลองแชร์กันมานะครับแล้วก็ใครปลูกแล้วเป็นยังไงต้นใหญ่สวยไหมรายถูกใจหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองมาแชร์กันนะครับ เทคนิคนี้อาจจะมาช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าไม้กระแสนี่คือหมดไปแล้วนะยังไงก็ใครที่รักต้นไม้จริงๆครับก็ มีมีปลูกอยู่ไว้ก็ขยายพันธุ์เก็บไว้เรื่อยๆนะครับเผื่ออาจจะเอาไว้ขายต้นละห้าสิบบาทหรือว่าต้นละร้อยนะครับ เอาไปเป็นค่ามาม่าซึ่งมันก็จะขึ้นราคาแล้วค่าไฟก็จะแพงขึ้นอะไร ค่าน้ำมันก็ขึ้นนะเผื่อจะได้ค่า อาหารค่าใช้จ่ายในครอบครัวแล้วกันนะนะฮะในส่วนผมนะครับไก่บ้านสวนวาสนาดีครับยังไงก็ขอฝากเพจบ้านสวนวาสนาดีไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นเพจที่ผมสร้างไว้สำหรับสวนที่นครสวรรค์นะครับมีไม้ มะเดื่อฝรั่งนะครับที่ติดลูกทั้งปีแล้วก็ทานผลได้ตลอดนะครับทานได้ทั้งลูกสุกแล้วก็ลูกดิบแล้วก็อาจจะมีฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับแล้วก็ ไม้โบราณเช่นชมพู่น้ำดอกไม้นะครับหรือว่าลูกท้อถ้าใครสนใจนะครับมีพื้นที่ปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพไม้บางต้นเนี่ยมันก็สามารถปลูกในกระถางได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามในส่วนของเพจบ้านสวนวาสนาดีไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อนะครับผมได้นะครับแล้วก็จะอัพ เรื่องต้นไม้อาจจะไปเที่ยวมาบ้างหรือว่าเรื่องสนุกเฮฮาบ้างเรื่อง ต่างๆนานาไม่อยากให้เครียดกันมากนะครับในในส่วนของช่องทางของ TikTok ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับเพื่อนๆในส่วนของคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆน่ะทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ